สวัสดีครับเกมแข่งรถที่ Simulate ซึ่งสามารถจะใครก็ได้ที่ไหนก็ได้นะครับ เราจะไปดูกันเลย รอสักครู่นะครับ โอเค นี่ก็คือรถของผมเองนะครับ และนี่ครับวิธีเล่น คือกดตรงนี้นะครับ แล้วก็เราจะเล่นแบบ Single Player หรือ Multiplayer ก็ได้นะครับ โอเค แบบนี่นะครับคือเลือกรถได้หลายแบบมากนะครับ แต่ผมคงจะแต่งไม่ครบทุกคันนะครับ โอเค แล้วตรงนี้ก็แต่ง อันนี้ก็เป็นสีของรถนะครับ โอเค นี้ car color โอเค ผมจะเลือกสีเขียวแล้วกัน นี่ก็ light color ก็คือไฟนั่นเองครับ สีของไฟ ผมก็สีเขียวครับ เขียวทั้งคัน อันนี้ก็เป็นลายนะครับ ลายต่างๆ แต่ลายธงชาตินี่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ Glass color นะครับ คือสีกระจกรถเดี๋ยวผมจะเอาสีดำก็แล้วกัน ไม่เอาสีเขียว นี่ก็ภายในรถนะครับ ของผมนี่ก็โอ้โห ไม่ใช่แล้วเนี่ย อันนี้ครับ โอเค เสร็จครับ แล้วก็อันที่สองก็คือ การที่แต่งล้อนะครับ อันนี้ก็ขนาดล้อ ขนาดล้อนะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ อันนี้ก็คือขนาดยาง อันนี้ก็ขนาดความใหญ่ของล้อ และนี่ก็การยืดเข้ายืดออกของล้อนะครับ โอเค โอเคครับ อันนี้ก็ดิสอันนี้ก็ตราล้อนะ จะมีสีต่างๆ มันจะมีหลายตรา นะครับ โอเค อันนี้ก็ ความยังไงอะ หงายขึ้นหรือว่าตรง โอเค อันนี้ก็สี ล้อแม็กนะครับ ผมก็สีเขียว สวย ควัน โอเค นี่ มันจะออกเป็นอย่างนี้ นี่ โอเค ผมสีเขียว สีเขียวหมดเลย เฮ้ย นี่กูแนะนำรายการเดี๋ยวเนี่ย ช่างไม่ โอเค เสร็จแล้ว เราจะไปเล่นกันดู อ๋อ เดี๋ยวครับ ผมลืมอธิบาย เรื่องเครื่อง อ่ะฮะ นี่คือใส่เกียร์เอง หรือใส่ ถ้าติ๊กถูกนี่จะใส่เกียร์เองนะครับ แต่ถ้าติ๊กออกนี่คือใส่อัตโนมัติ โอเคนะ ติ๊กเข้าติ๊กถูก โอเค อันนี้ก็คือ ยังไงอะ โชค เนี่ย ดูครับ นี่ครับ โอเค ใครจะทำยังไง แต่ถ้าคุณอยากให้รถแรงขึ้นเนี่ยนะ คุณต้องติ๊กอันนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีให้เทสเครื่องนะครับ แต่ผมเทสไว้แล้วล่ะ โอเค มันจะมีหลายมากนะครับ ให้คุณลองโหลดกันเอาเองก็ได้ นี่ก็ตัวละคร นะครับ โอเค มีชุดกับมีหน้ากากนะครับ แค่นี้ โอเค เราไปเล่นกันดีกว่า พูดมากแล้ว โฆษณานี่เกือบรอลิขสิทธิ์ โอเค แล้วก็เลือกห้องนะครับ มีการ The Fung The Fast นะครับ มีเยอะมากนะครับ ห้อง อันนี้นะครับ มันไม่ใช่เกมไทยนะครับ มันเป็นเกมของประเทศอะไรสักอย่างนะผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน โอเค นี่บันเทิง100 ปง108มึงเอามาหมดเลยมั้ยเนี่ย มีช่อง7ด้วยไหมคสช.ก็มา อย่าครับ ผมไม่เกี่ยว ผมมาซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่ครับ โอเค เนี่ย เข้าไปคนไทย เซิร์ฟไทยกับเซิร์ฟฝรั่งผมก็ไม่แน่ใจเรื่อง ping เหมือนกันนะครับ มันก็น่าจะเท่ากันละมั้ง ไม่แน่ใจนะ แต่ มันน่าจะ ping เท่ากันนะ นี่ นะครับ มันสามารถลงจากรถได้นะครับ มันจะมีหลายอย่างมาก มีโดรน แต่ bug มันยังเยอะนะครับ ถ้าเราใช้โดรนเนี่ย มันจะขึ้นรถไม่ได้ครับ เป็นอะไรที่บัดซบมาก ซึ่ง มึงเป็นควย โอ้หยาบหยาบ โทษโทษครับ อะไรเนี่ย ไปนะครับ ดูครับโง่เท่เลยเท่เลยมึงโง่ ดูครับดูเนี่ยผมจะมาสอนวิธีทำให้รถขึ้น310นะครับ กูสอนแม่งคลิปเดียวเลยฮะไม่ต้องแตก ขี้เกียจละ เอ้ยโอ๊ย ผมลืมบอกไปนะมันจะมีแบบ จับภาพด้วยนะเวลาเราขี่เนี่ยเสาเนี่ย เนี่ย เสาเนี่ย เนี่ย นะครับ เวลาเราขี่บนถนนเนี่ยมันจะจับภาพเห็นไหมมันจะฉายแฟลชมา โอ้กระตุกนะครับมันเกี่ยวกับเน็ตนะครับเกมนี้ถ้ากระตุก ไม่ใช่โทรศัพท์ผมกากแน่นอนครับ รับรอง โอเคครับนี่ครับพอกดเกียร์สี่ใช่ไหมครับพอก็จะถึง280ให้กด F นะให้กดที่ โอ้โห <laughs> บอกแล้วครับบั๊กมันเยอะ มันไม่ใช่บั๊กเยอะเลยครับมันแรงเกินไปโอ้ เนี่ยผมคุมรถไม่อยู่ครับ ถามว่ารถผมแรงเหรอไม่ครับ รถคันไหนเนี่ยมันก็จะแรงเท่ากันหมดเลยนะครับมันไม่ได้เกี่ยวนะครับว่าจะรุ่นอะไร โอเค เอฟเฟกต์ถามว่าสวยไหม มันก็ สวยนะครับในระดับหนึ่งนะผมว่า แต่เรื่องบั๊กยังเยอะนะครับ มันเป็นเกมที่อ๋อถ้า อันนี้นะครับผมจะอธิบายเรื่องการทำให้รถแรงนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณกดอันนี้ใช่ไหม ถึง280ใช่ไหมครับ พอกดตัวนี้ใช่ป่ะทีนี้ถ้าคุณชนแล้วทีนี้ ตัวเลขมันเหลือศูนย์นะครับมันก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับ ให้คุณกดที่ก็มาเป็นคูณ4เหมือนเดิมนะครับ แต่เดี๋ยวหาทางเข้าแป๊บ โอ้โห เดี๋ยวนะครับ <laughs> นี่นะครับรุ่นนี้แต่ถ้าเป็นเฟอร์รารี่นะครับมันจะยังไงถ้ามาอยู่ซ้ายนี่มันจะ กระตุกยังไงไม่รู้นะครับนี่ครับถ้าคุณอยากให้กลับไปที่เดิมก็กดตัวนี้ โอเค เราจะมา test รถกันนะ โอเคนะพอกดตัวนี้นะครับขับไปเฉยๆก็ได้หรือจะติดในตัดก็ได้นะครับในตัดไม่มีวันหมดครับกดไปเลย คอยดูนะครับ พอถึง280ใช่ไหมให้กดอันนี้ครับ โอ้โหของผม เน็ตมันกากครับ <laughs> กูผิดอีกแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ สัตว์เอ้ยเอา เห็นไหมครับมันขึ้นเองนะผมไม่ได้กดเลยเนี่ย โอเค ให้ปรับเป็นตัว R นะครับแล้วก็มี ถ้าไม่มีมันก็จะหยุดเองนะครับก็ไม่ได้ว่าอะไร โอ้ยแป๊บ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ โอเคนะครับ โอ้โห ถ้าคุณขับมาแรงๆ แล้วคุณกดเลี้ยวตัวเดียวเนี่ย มันอาจจะทำให้รถเสียหลักนะครับ และนี่ก็คือผู้เล่นนะครับ เนี่ยผู้เล่นเหมือนกันเนี่ยเขาจะแต่งรถนะครับ กระบะทรงกระบะซิ่งเนี่ย ผมแต่งไม่เป็นแล้วครับ กระบะเนี่ย <laughs> แต่ก็ชอบนะ เกมนี้มันระบบเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยว โอ้โห ผมว่าเดี๋ยวผมมาสอนในคลิปนึงดีกว่า ไอเรื่องระบบการทำให้เร็วขึ้นเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย